นางงามเวียดนามนะคะ สามารถคว้ามงกุฎไปได้เป็นคนที่ สิบเอ็ด ของโลก แล้วก็สวยงามเหลือเกินนี่เลยนะคะ ภาพจากค่ำคืนที่ผ่านมากับการประกวดรอบ final ของการประกวด Miss Global สองพันยี่สิบห้า นะคะ ปีนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ได้รับเป็นเจ้าภาพในการจัดประกวดเวทีระดับโลกสัญชาติอเมริกาอย่าง Miss Global Organization นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ มีการเผยแพร่ทางศิลปวัฒนธรรมประเพณีและอาหาร รวมถึงเสน่ห์ที่งดงามของไทยนะคะ ให้สาวงามจากทั่วโลกได้เรียนรู้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย และได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดค่ะทำให้ประเทศไทยนั้นยิ่งเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกเข้าไปอีก การประกวดในรอบ final นะคะเป็นการตอบคำถามแสดงไหวพริบและทัศนคติในเวลาที่จำกัดค่ะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของผู้หญิงเพิ่มมากขึ้น top ห้า ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบจากการเข้าประกวดของสาวงามทั่วโลกทั้งหมด หกสิบสี่ คนจาก หกสิบสี่ ประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปอร์โตริโก จาไมกา ฟิลิปปินส์ สหรัฐอเมริกา เวียดนาม ประเทศที่ได้เป็นเจ้าของมงกุฎเกียรติยศและสายสะพายอันทรงคุณค่าในปีนี้ไปครอบครอง ซึ่งนับเป็นคนที่ สิบเอ็ด ของโลกนะคะ เธอก็คือหนูวันเหงียนดิงมิสเวียดนามค่ะ ซึ่งเธอได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประกวดด้วยนะคะ ว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่เป็นเรื่องจริง และขอขอบคุณทุกแรงเชียร์ที่สนับสนุนเธอค่ะ
I I don't know if, it, if this is real. I asked the girls to help me to pin me. So uh, so I make sure that I'm not in a dream. Oh my God, I, I can't wait to go home and look in the mirror to see to see my brow. Oh my God, I'm so happy. And thank you so much for everyone, for all of your hard work and support. Thank you so much.
สวยมากนะคะ และท่านนี้ก็เช่นกันนะคะ คุณปุ้ยหรือว่าแม่ปุ้ยนะคะที่ทุกคนเรียกขานกันในแวดวงนางงามคุณปิยพรแสนโกสิกประธานกรรมการบริหารบริษัท ที พี เอ็น Global จำกัดค่ะ ก็ได้ประกาศเปิดตัวเป็นเจ้าของ สอง เวทีชายหญิงระดับโลก Miss and Mister Global เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามความคาดหมายของบรรดาแฟนนางงามนะคะ กล่าวว่ามีเป้าหมายที่จะยกระดับทั้งสองเวทีให้ก้าวขึ้นเป็นเวทีการประกวดระดับแกรนด์สแลมเลยค่ะ
นะคะแล้วก็มีเวลาเตรียมการน้อยมากต้องบอกว่าน้อยมากจริงๆ แต่เราก็ตั้งใจที่จะทำให้มันดีที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการทาบทาม เวที Miss Global มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่กลางปีที่แล้วที่ได้ทำ due diligence กันกับทางเจ้าของเดิม ซึ่งก็คือมิสเตอร์แวนซึ่งเป็นชาวอเมริกันเวียดนาม อยู่ที่อเมริกานะคะ ทีนี้เราก็มีการคุยกันปรับแผนกันเจรจากันจนในที่สุดเนี่ย ทางมิสเตอร์แวนเขาก็วางใจว่าถ้า Miss Global เนี่ยมาอยู่ในมือของ ที พี เอ็น Global ลูกที่เขา คลอดออกมาเนี่ยมันจะเติบโตได้อย่างงดงาม ก็เลยเป็นที่มาของ เอ่อการเข้าเป็นผู้ ถือจะบอกลิขสิทธิ์ไม่ได้เนาะต้องเป็นเจ้าของเลย เป็นเจ้าของเลยนะคะสำหรับเวที Miss Global ค่ะ